เล่นลูกสั้นครับ ฟุนายามะย้อนออกมาโล่งเลยครับนิพนธ์ซัดด้วยซ้ายโอ้โหสวยจริงๆ เกือบจะ30หลาครับโอ้โหสุดยอดครับวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็ไม่ทำให้ทีมผิดหวังเลยครับนิพนธ์คำทอง
โอ้โห
โอ้นี่ลูกทีเด็ดอยู่แล้วครับจังหวะ
ยิงไกลดีๆนะครับดักรออยู่ที่หน้ากรอบเขตโทษระยะประมาณ25หลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยิงดีจริงๆด้วยนะครับเนี่ยจับบอลแรกมันจะไม่ดีนะครับ แต่พอแต่งเข้าซ้ายแล้วยังอุตส่าห์ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมครับ บอลไม่จากนั่งๆอยู่ได้ลุกขึ้นมาเฮเลยครับอิสระศรีทะโล
งามหยด โอ้โหชิงน้ำหนักยังทันอยู่ครับมงคลยังเร็วพอก้าวยาวมากไปสุดเส้นหลังแล้วหักย้อนมาลูกนี้ปาเน้นๆเรียบร้อย2โอ้จังหวะที่เด็ดที่ขาดนี่มันต่างกันตรงนี้แหละครับโอ้แล้วชาร์จเข้าไป
เติม ขึ้นมานี่ แกเล็งอยู่แล้วครับ คือเล็งแล้วไม่พอจ่ายแม่นเลยครับมงคล จ่ายเข้ามานี่
โอ้หลุดเดี่ยวเลยครับ
โอ้โหหลุดเดี่ยวมาแล้ว ทักษะความสามารถเฉพาะตัวของเขาดีอยู่แล้วขึ้นชื่ออยู่นะครับเรื่อง ทักษะการเลี้ยงบอลด้วยนะครับก็แตะทางสราวุธ กองลาบมาครับนี่ครับแตะมาสวยมากครับกระชากหนีมาแล้วยิงโล่งๆเข้าไปครับยอดเยี่ยม
พิมวิทย์เร็วดีเหลือเกินครับแต่ว่าก็น่าเสียดายมักจะได้เล่นแค่ตัวสำรองครับยิงเองครับเอาโหเรียบร้อยครับ 2-2 มาเองเลยครับลูกนี้ทำทางมาเองแล้วเล่นกับเพื่อนแต่งคืนแล้วเข้าขวาโอ้โห ยิงไกลสวยมากครับลูกนี้พิมวิทย์ทองนิธิโรจน์ครับ super sub ของสมุทรสงคราม
เยือน โอ้โหเจอทีเด็ดของพีมวิทย์ครับลากกระชากไปโอ้โห ว่ายอดเยี่ยมแล้วคือจริงๆจังหวะนี้บอลมันติดเท้ามากแต่
ประตู 1-0 ของอาร์มี่ที่ได้จากนิพนธ์นั่นแหละครับอาร์มี่ตอนนี้เก็บเพิ่มอีก1คะแนนเป็น45แต้มนะครับแซงหน้าเชียงรายกลับไปอยู่อันดับ5ของตาราง